ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสี่ ม สามสิบสาม ม 39 ม 40ได้เงินรอบสองวันไหน รอบแรกใครไม่ได้เงินทำแบบนี้ ไม่ได้รับสิทธิ์ทำแบบนี้ คลายล็อก 29 จังหวัดสีแดงเข้มเริ่ม หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาบอกทุกอย่างครับที่ผมพูดไปนะครับ เรามาเริ่มกันทีละจุดเลยครับ ตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ ก็คือ ม 33 ม 39 ม 40 เนี่ยได้เงินรอบสองวันไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นคำถามที่หลายท่านถามมา เพราะว่าหลายท่านเนี่ยทบทวนกันนะครับ ม 33 นะครับ อ่า ม 33 จะได้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ม 39 ม 40 นะฮะ ก็จะได้ ห้าพัน บาท ทีนี้ครับ บางกลุ่มจะได้ สอง เดือนก็คือ สิบ บวก สาม จังหวัดจะได้ สอง เดือนนะครับ สอง เดือนนะ ผมเขียนว่า สอง ดอนะ โอเค สอง เดือน โอเค แล้วก็ สิบหก จังหวัดจะได้ หนึ่ง เดือน โอเคนะครับนะนี่นะเลขหกจังหวัด หนึ่ง เดือนนะครับผม โอเค สิบหก จังหวัดได้ หนึ่ง เดือนนะครับ โอเค ทีนี้ครับก็ถามว่ารอบสองได้วันไหนครับ ขณะนี้นะครับ ตอนนี้ทางผมพูดคลิปนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสี่ วันที่ ยี่สิบแปด ยังไม่มีการบอกมาเลยนะครับ ว่ารอบสองจะได้เงินวันไหนนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองครับ รอบแรกใครไม่ได้เงินให้ทำแบบนี้ รอบแรกใครไม่ได้เงินหมายถึงว่าคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ว่าจะม 33 39 40 นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้ได้รับสิทธิ์นะครับ ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ แต่พอถึงวันกำหนดโอนเงินของคุณนะครับ ไม่ว่าจะวันไหนก็แล้วแต่เงินดันไม่เข้าครับ ผมแนะนำครับให้คุณนะครับ เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ แล้วคุณไปดูเช็ควิธีการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนของคุณนะครับ ซึ่งผมบอกคร่าวๆครับ คือส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาที่ไม่ได้เงินเนี่ย คือจะเป็นเรื่องการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน อาจจะผูกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผูกคุณจะต้องใช้ ใช้บัตรประชาชนนะครับ แต่คุณจะไปผูกพร้อมเพย์โดยใช้เบอร์โทรศัพท์แบบนี้ แบบนี้คือมันก็จะทำให้คุณไม่ได้ ซึ่งผมมีพูดคลิปนี้ไว้อย่างละเอียด เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบแล้วไปดูหลังวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ผมพูดถึงว่านะ วิธีการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนยังไงนะครับ ผูกพร้อมเพย์ยังไง ให้คุณได้เงินนะครับ ไม่ว่าจะ ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทแบบชัวร์ๆ ผมทำคลิปเอาไว้แล้ว เดี๋ยวคุณฟังคลิปนี้แล้วไปดูหลังวิดีโอนี้ไปดูคลิปนั้นต่อก็ได้นะครับ ดังนั้นครับ รอบแรกใครไม่ได้เงินครับ ก็ให้ทำการแก้ไขข้อมูลของคุณให้เรียบร้อยอาจจะทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน อัปเดตชื่อของคุณให้ตรงกับชื่อในประกันสังคม ทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเขาก็จะโอนเงินให้กับคุณครับ ซึ่งมันโอนเงินนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะมีการบอกอีกที แต่คร่าวๆก็จะเป็นทุกวันพฤหัสกับทุกวันศุกร์นะครับ ก็จะโอนจนครบทุกคนเลยนะฮะ ดังนั้นใครไม่ได้สิทธิ์ครับ ก็รอติดตามกัน ต่อไปนะครับผม แต่ของคุณเนี่ย ถ้าเกิดคุณแก้ เดี๋ยวคุณไปดูคลิปที่ผมบอกแหละ แล้วคุณจะทำได้แน่นอน โอเคครับ ต่อมาก็คือถ้าเกิดไม่ได้รับสิทธิ์ทำแบบนี้ ไม่ได้รับสิทธิ์หมายความว่าครับ หมายความว่ากลุ่มที่ทำการสมัครนะครับไม่ว่าจะมสี่สิบนะฮะทุกกลุ่มเลยนะครับที่ขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ทำคือผมทำคลิปเอาไว้อยู่นะครับมีคลิปหนึ่งอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยแต่ผมจะเล่าให้คุณฟังคร่าวๆนะฮะก็คือ คือ การสมัครมสี่สิบนะครับก็มีการเปิดมาแล้วนะครับที่เรารู้กันครับเปิดมาสามรอบนะครับรอบแรกเนี่ยล็อกดาวน์รอบที่หนึ่งครับเขาก็เปิดให้ในกลุ่ม สิบจังหวัดนะครับสมัครนะฮะก็คือสมัครภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสี่นะครับแล้วก็ จ่ายเงินเนี่ย จ่ายเงินก็คือภายในสิบสิงหาคมหกสี่นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดคุณสมัครวันที่หนึ่งสิงหาเป็นต้นไปแล้วของคุณเนี่ยตรวจสอบสิทธิ์ตอนช่วงนี้ก็คือตรวจสอบสิทธิ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลที่แท้จริงแล้วตรงนี้วิธีการแก้คุณต้องไปทำการทบทวนสิทธิ์นะครับเพื่อจะทำให้คุณได้ได้สิทธิ์ซึ่งการทบทวนสิทธิ์จะมีวันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายนนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับส่วนกลุ่มสองครับกลุ่มที่มีล็อกดาวน์รอบสองนะกลุ่มนี้อยู่คาบเกี่ยวระหว่างสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับหกสี่แล้วก็สิบสิงหานะฮะแล้วก็คาบเกี่ยวระหว่างหนึ่งถึงยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับก็คือใครที่สมัครในช่วงนี้ช่วงแรกนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับหรือว่าใครสมัครช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่สิงหาก็ยังได้แต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครยี่สิบห้าสิงหาเป็นต้นไปแล้วคุณตรวจสอบสิทธิ์ ไม่ได้นะครับถ้าคุณทำสั่งทำหลังวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยคือไม่ได้จริงๆอะผมมีทำคลิปเอาไว้ที่ผมพูด เรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับว่า พูดเรื่องที่ละเอียดมากๆก็คือว่าใครที่มีสิบข้อนะครับที่ผมรวบรวมมานะครับตามที่ผมบอกเดี๋ยวไปดูหลังคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ โอเคแล้วก็กลุ่มที่สามนะครับก็คือ ที่มีการล็อกดาวน์รอบที่สามก็คือมีสิบหกจังหวัดนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมใครสมัครก่อนยี่สิบสี่สิงหาคมครับได้หมดแต่ถ้าเกิดสมัครวันที่ยี่สิบห้าสมัครหมายถึงสมัครและจ่ายเงินด้วยนะภายในยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับวันที่ยี่สิบสี่คือวันสุดท้ายถ้าคุณไปยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นี้ไม่ได้แล้วนะครับกลุ่มของคุณจะไม่ได้แต่ของคุณเนี่ยถ้าเกิดตอนนี้คุณตรวจสอบสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยี่สิบเก้าจังหวัดที่ผมไล่มาทั้งหมดนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะครับถ้าเกิดคุณขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ครับให้คุณตรวจสอบข้อมูลของคุณนะครับให้เป็นล่าสุดนะครับ แล้วคุณจะรู้นะครับผมว่าต้องทำอย่างไรนะผมมีพูดเอาไว้อยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีทำคลิปเอาไว้ด้วยนะครับ ก็พูดเอาไว้อย่างละเอียดเลยครับ ว่านะฮะใครนะครับต้องแบบมีมีอะไรถึงจะได้ครับก็คลิปที่ผมบอกให้คุณไปดูไปดูคลิปนั้นเลยนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือสามรอบตรงนี้นะฮะอ่ะทีนี้ครับมาเรื่องสำคัญเรื่องสุดท้ายครับสำหรับไม่รับสิทธิ์นะครับก็ คุณ หลักๆก็คือตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบหนึ่งครับสรุปให้อีกทีตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้สิทธิ์จริงๆครับสมัครไม่ทันเวลาเขาก็ต้องรอเขาเปิดรอบหน้ารอบต่อไปครับ ส่วนครับตอนนี้ครับมีการคลายล็อก ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มเริ่มหนึ่งกันยายนนี้ครับนี่คือรายละเอียดนะครับ หนึ่งกันยายนครับมีการผ่อนปลนมาตรการควบคุมโรคครับยี่สิบเก้าจังหวัดนะครับก็คือมีกรุงเทพกาญจนบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราตากนครปฐมนครนายกนครราชสีมานราธิวาสนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีปัตตานีพระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีเพชรบูรณ์และยะลานะครับ ยะลาแล้วก็ระยองราชบุรีลพบุรีสงขลาสิงห์บุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองนะครับ ก็จะมีการเปิดนะครับตอนนี้เปิดให้มีการเดินทางข้ามจังหวัดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเปิดให้นั่งในร้านอาหารถึงสองทุ่มร้านไม่ติดแอร์นั่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านติดแอร์นั่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งดดื่มสุราในร้านนะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์เนี่ย เปิดได้ทุกแผนกนะครับอ่า แล้วก็ยกเว้นนะครับร้านเสริมสวยตัดแต่งผมเปิดได้เฉพาะตัดผมเท่านั้นนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงร้านนวดนะครับเปิดเฉพาะนวดเท้าคลินิกเสริมความงามเปิดจำหน่ายสินค้าเท่านั้นสถาบันกวดวิชาโรงหนังสปาสวนสนุกฟิตเนสห้องประชุม จัดเลี้ยงนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือยกเว้นนะครับที่ยังเปิดไม่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ร้านเสริมสวยเนี่ยสถานเสริมความงามร้านนวดเปิดเฉพาะนวดเท้านะครับเปิดสถานศึกษาสถาบันกวดวิชาทุกระดับโดยผ่านความเห็นชอบจากผู้แทนกสทนะครับผมและกอวนะครับร่วมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เปิดใช้สนามกีฬาส่วนสาธารณะถึงสองทุ่มแข่งขันกีฬาได้แบบไม่มีผู้ชมนะครับห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่ายี่สิบห้าคนห้ามออกนอกเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่เหมือนเดิมครับแล้วก็ที่มาก็คืออันนี้คือมติครม.วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมหกสี่นะครับผมก็ขอบคุณคุณกวางไตรสุรีด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่เอามาแบ่งปันกันทุกท่านนะครับ ก็ผ่อนปลนนะครับมาตรการควบคุมโรคนะฮะเราก็ทราบกันดีนะครับหลักๆนั้นเนี่ยคือจะเป็นตรงนี้นะครับให้คุณเก็บอันนี้ไว้เลยนะครับอ่านี่คุณแคปหน้าจอตรงนี้แล้วเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับนี่คือ อ่าเดี๋ยวให้เห็นทั้งยี่สิบเก้าจังหวัดแล้วก็มาตรการนะครับนี่ครับเก็บเอาไว้เลยครับ มาตรการหลักๆนะครับก็เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังหมดแล้วครับ เปิดเดินทางข้ามจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดเปิดให้นั่งในร้านถึงสองทุ่มร้านติดแอร์นั่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านติด ร้านไม่ติดแอร์นั่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านติดแอร์นั่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งดดื่มสุราในร้านนะครับ อันนี้ทวนอีกรอบนะฮะห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์เปิดได้ทุกแผนกครับ ยกเว้นนะครับคุณดูตรงนี้คือแผนกที่เปิดไม่ได้ เอาอีกที ก็คือร้านเสริมสวยเปิดไม่ได้ตัดตัดแต่งผมเปิดไม่ได้เปิดได้เฉพาะตัดผมเท่านั้นครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงอ่ะเขาบอกร้านนวดเปิดเฉพาะนวดเท้าคลินิกเสริมความงาม เปิดจำหน่ายสินค้าเท่านั้นนะครับสถาบันกวดวิชานะครับโรงหนังสปาสวนสนุกฟิตเนสห้องจัดประชุมจัดเลี้ยงนะครับตรงนี้คือยกเว้นหมดเลยนะครับก็คือเปิดไม่ได้นะฮะ แล้วก็ร้านเสริมสวยสถาบันความงามร้านนวดเฉพาะนวดเท้าเปิดได้ภาษาศึกษาสถาบันกวดวิชาทุกระดับนะครับก็คือต้องมีการเห็นชอบก่อน การใช้สนามกีฬาสาธารณะถึงสองทุ่มแข่งขันกีฬาได้ไม่มีผู้ชมนะครับแล้วก็ห้ามจัดกิจกรรมรวมผู้ชมรวมคนเนี่ยไม่เกินมากกว่ารวมคนมากกว่ายี่สิบห้าคนห้ามออกนอกเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่ครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของคลิปนี้ที่ผมเอามาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ทราบกันครับ ถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดๆครับพิมพ์ลงมาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ครับก็จะมีอะไรอัปเดตจะมาตลอดเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยข้อมูลก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างตลอดนะครับสำหรับ ขอขออวยพรทุกคนนะครับที่กำลังติดตามนะครับให้ได้เงินกันทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นม สามสิบสามนะครับให้ได้กันนะครับ สองเดือนหนึ่งเดือนได้กันให้ครบกันนะครับ ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาทให้กันทุกครบ สามเก้าสี่ศูนย์นะครับให้ได้กันครับทุกคนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาตลอดถ้าคุณมีคำถามถามผมได้ตลอดเวลานะครับและถ้าใครอยากหาเงินออนไลน์นะสามารถดูคลิปหลังวิดีโอนี้ได้ครับเป็นคลิปหาเงินออนไลน์ในแอป TikTok สามารถไปเปิดดูได้วันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ